นานหลายแสนปี ที่ชาวเราต่างหวาดกลัว กระวนกระวายกับ mod ผีมากมาย แต่ให้ตายเถอะจอร์จในบรรดากองเพชร ย่อมมีขี้เสมอ ใครมันเขียนบทวะเนี่ย เอาเป็นว่า mod ผีทุกวันเนี้ยมันเยอะมากเลยใช่ไหม ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ทุก mod ที่มันจะเจ๋งจะดี ด้วยเหตุนี้แหละครับ โลกจึงต้องมีเรา โอเค เดี๋ยวยาว วันนี้เราจะมาตัดเกรด mod ผีกันครับ อันไหนน่ากลัว อันไหนเขาว่าเฮี้ยน เราจะมาล่าท้ามันกัน แต่ก่อนจะไปล่าท้ากัน ผมขอท้าเพื่อนๆก่อนเลย ตอบผมตามจริงนะ กล้าโกนขนน้องชายกันปะ คืออะเรื่องจริงคือมันช่วยทำให้สะอาด ดูแลง่าย ดูไม่รกสบายตา ถูกใช่ปะมีส่วนน้อยมากๆที่จะตอบว่ากล้า เพราะเอาตรงๆเลยปะคือมันเจ็บ มันเจ็บจริงๆเว้ย แต่ที่พูดไปมันคือในกรณีที่เราโกนแบบปกติ แต่มนุษยชาติเรามีสิ่งนี้ครับ KAÏ Grooming เครื่องเล็มขนน้องชายสุดฮอต ที่เขามีเทคโนโลยี SafeTech ที่ต่อให้ไถไถไถยังไงก็ไม่บาด ไม่คัน ขนขึ้นใหม่ก็ไม่เป็นตอ แถมยังใช้ได้ทุกส่วนทุกที่ทุกเวลา เพราะว่าน้องกันน้ำได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไง โคตรเวอร์ โคตรดี และคิดดูนะ สมมุติว่าใช้คู่กับ KAÏ Cleanser โอ้โห คือต้องเกริ่นก่อนว่า KAÏ Cleanser อ่ะมันเป็น cleanser ล้างน้องชายครับทุกคน อารมณ์คล้ายๆกับโฟมล้างหน้า ซึ่งอันนั้นอ่ะเขาผลิตมาเพื่อใบหน้าโดยเฉพาะใช่ไหม แต่ KAÏ Cleanser อ่ะเขาทำเพื่อเจาะจงน้องชายโดยเฉพาะ ซึ่งก็ได้รับรองโดยแพทย์ผิวหนังแล้วว่าสามารถช่วยให้น้องชายหอมสบาย หมดปัญหากลิ่นได้แบบของจริง แล้วยิ่งใช้ทุกวันนะ โอ้โห บอกลากลิ่นอับไปได้แบบตลอดกาลเลยอะซึ่งผมพูดมาขนาดนี้แน่นอนครับว่ามีโปรเด็ดแน่นอนกับ สิบจุดสิบ ลดใหญ่มากแห่งปี เครื่องเล็มขนน้องชาย ลดเหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท และ KAÏ Cleanser ตัวน้อง ลดเหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด บาท จากใจนะครับ ราคาเวอร์มาก โคตรดี ห้ามพลาดราคาแบบนี้นะครับทุกคน เขามีแค่วันที่ สิบ ถึงวันที่ สิบห้า ตุลา only นะครับ ถ้าฟังแล้วถูกใจ อย่าเพิ่ง search นะครับ เลื่อนลงไปใต้คลิป อันนี้ผมแนบลิงก์ของจริงไว้แล้ว ถ้าไป search ตามเน็ตอาจจะเจอของปลอมได้นะครับ อันนี้ต้องระวังกันด้วยนะ โอเค เข้าสู่ mod แรกกันดีกว่าครับ อ๋อ แล้วก็ไม่ต้องสนใจรถข้างหลังนะ นี่คือ mod ที่ชื่อว่า
Disturbed, horror.
นั่นแหละ อ๋อ แล้วก็คลิปนี้เรามีพิเศษใส่ไข่อีก mod หนึ่งด้วยนะ ถือว่าเป็นการเปิดซีรีส์นี้ไปเลยปะเราไปดูความน่ากลัวของ mod นี้กันดีกว่า อันนี้จะเป็นกล่องก็จะมีของทุกคนนะครับ ก็จะมีเอ่อคาเมล่า มี quest แล้วก็มี paper นะครับ ก็ โอเค อ่ามึงเห็นกระดาษไหมกระดาษคือเหมือนแบบว่ามึงสามารถถ่ายรูปได้ห้ารูป
มันคือฟิล์มเหรอ
เออมันคือกล้องฟิล์มแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเราจะเอารูปอะมาใส่ตรงนี้นี่ อ๋อใช่ผมลืมบอกคือเรามีกล้องถ่ายรูปด้วยนะครับเอาไว้ใช้ถ่ายรูปสิ่งแปลกปลอมในคลิปนี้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  อย่าลืมนะครับว่าถ่ายรูปได้แค่ห้ารอบเท่านั้นนะครับห้ารอบแล้วเดี๋ยวเอารูปทั้งห้ารูปมาใส่ตรงนี้กันเถอะ ว่าชอบรูปไหนมากที่สุดอันนี้มอสชื่ออะไรนะ
ไปแล้ว
อันนี้มอส
Disturbed
ดิส
Disturbed
Disturbed เหรอ
ดิส ดิสโทเปีย
Disturbed ไม่นึกถึงเพลงนั้นโอ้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 
อูอะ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 อาวอาวมูเตลู
ทำไมมันกลายเป็นเพลงนั้นได้ไงวะ
โหมันมืดมากเลยอะไม่ได้เล่น Minecraft แบบ แบบไม่ใส่ shader มานาน
ลอง ลองลองเข้าไปดูไหม
ไม่มีอะไรเพื่อนเข้าไปทำไม
อืมเราวักได้นะเพราะว่าตอนนี้กลางวันแล้วอะ
และทุกคนครับแค่ต้นคลิปผมว่าเราโดนแล้วว่ะ ทำไมทำไมค้างคาวมันบินอยู่ข้างนอกวะปกติมันต้องมีข้างในไม่ใช่หรอ
หรือว่าข้างในมันมีตัวอะไรไล่ออกมาวะ
ไอ้ค้างคาวนี่คือค้างคาวอะไรอะ
เออ
ข้างข่าวกล้วย
อย่าบอกนะค้างคาวค้างคาวแบบว่าค้างคาวปกติแล้วเราก็แค่สงสัยไปเอง
อุ๊ย
เฮ้ยมันบินแปลกๆ
สักพักกาล่าเป็นแดกคูล่า
เฮ้ยกูมันบินแปลกๆอันนี้พูดจริง ไดคูล่าเหรอ
เฮ้ยตีตีไม่โดน
ทำไมเรา อะ
นี่ไง
โอเคมันคือค้างคาวปกติกูผิดเอง
โอ้
โอเค
อันนี้คือบ้านเราโอเคปะ
วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำเต็มคลองล้นตลิ่ง
บ้านชั่วคราว
อืม
อยู่ทั้งหลายชายหญิงเราอยู่กันจริงวันลอยกระทงนะ
ทำไมอยู่ๆก็ถึงร้องเพลงนั้นวะ
อยากลอยกระทงเหรอ
เพราะว่า พอฝนตกแล้วมันคิดถึงเรื่องเมื่อก่อนอะ
อุ๊ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้นวะ
อะไรวะ
เฮ้ยทำไม
ฮะ
เสียงอะไร
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ใครตด ฮะเสียงอะไร
ไม่มีมั้งคิดไปเอง
เฮ้ย
เฮ้ย
ว่าแพ็กเอ้ย
กูได้เสียงจุดไฟ
อะไร
ได้เสียงจุดไฟ
กูก็ได้ยินกูก็ได้ยิน
ใครจุดไฟ ใครจุดไฟ
ไอ้กิจถือกล้องแล้ว
กูได้ยิน
ไม่มัน
พวกมึงมีไฟแช็กกันปะเนี่ยไม่มีใช่ไหม
ไม่มียังไม่เจอเหล็กเลยยังไม่มีใครลงไปเอาเหล็กเลยไม่ใช่
ไม่มี
เฮ้ย
เหรอเพื่อความร่มรื่น
เออดีมากอะ
เออเออ
อืม
เฮ้ยเสียงจริง
decoration เฮ้ย
อะไรเสียงอะไรอ่ะ
ประตูเหี้ยอะไรเนี่ย
ๆเสียงจริงๆ
เสียงแล้วประตู
มึงวางประตูอย่างนี้
ตะกี้
โอ้ประตูบ้านใครอัน
แล้วเหรอ
ตะกี้มึงตกใจเสียงหรือตกใจประตูกูวะ
นั้นน่ะ
อะ
อ่ะเปิดอ่ะ
เออ
เอ้า
โอ้
แล้วพวกเราก็รอยันเช้าเลยครับสุดท้ายก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นมีแต่ฝนนี่แหละมันจะขยันตกอะไรก็ไม่รู้นี่คือเราผ่านมาหนึ่งวันแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวตอนนี้คะแนนเริ่มจะคงที่แล้วนะครับคะแนนยังไม่ได้อะไรเกิดขึ้นเลยนะครับผมให้คะแนนความน่ารำคาญที่ศูนย์นะฮะเพราะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยตอนนี้
ยังไม่มีอะไรเลยตอนนี้
จะอะไรเกิดขึ้นบ้างตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจอมืดเฮ้ยกูจอมืดกูจอมืดกูจอมืดเฮ้ยเฮ้ยจอมืดเฮ้ยกูจอมืดกูจอมืดกูจอมืด
เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ
อ้าว้
ย
โอ้ยเฮ้ย
เจออะไร
อะไรอ่ะ
เฮ้ยกูโดนกู
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนัดเจออะไร
มึนหัวกูมึนหัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรเต็มอะไรอะไรรอบตัวเลยอ่ะ
เฮ้ย
Darkness กับ nausea อะไรวะ
เฮ้ยกู
แต่ไม่มี
เออได้ยิน
ว่าได้ยิน
ไม่มีอะไรนะ
ได้ยิน
กูยินเสียงหัวใจมันมีตาอะไรไม่รู้มองกูอยู่เต็มเลยอะ
เห็นกูไหมเห็นกูไหม
เออใช่แล้วก็เห็น
เห็นกูไหมเห็นเห็นเห็นกูไหมเห็นกูไหมเห็นกูไหม
เห็นกูไหมเห็นกูไหม
เห็นกูไหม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 
เห็นกูไหมเห็นกูไหมเห็นกูไหม
หายแล้ว
เอาหายแล้ว
หายแล้ว
เอ้า
ก็ไม่มีอะไรนะ
เฮ้ยไอ้กิจที่กลัวผีไอ้กิจที่กลัวผียังไม่กลัวมึงคิดดูดิ
รอบข้างดูดิ
เออ
ไม่กูไม่งงกูไม่สงสัยกูงง <laughs> สงสัยอะคือแบบไอ้มันคืออะไรวะกูจะเจอผีหรือเปล่าวะหรือมันกำลังจะอำกูอะไรอยู่หรือเปล่า
เออ
อะไรวะ
ไปลงเหมืองที่บ้านก็ดีนะ
มีปะมีเหมืองให้ลงปะ
ไม่รู้ก็ขุดเอาก็ได้มั้ง
ไป
ไหนถ้ำอยู่ไหน
ไปบน นั่นน่ะข้างล่าง
นี่ไง
เฮ้ย โคตรดีถ้ำใหญ่
เอาล่ะมันคงถึงระยะตรงนั้นละ
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงไร
นี่เสียงกระซิบ
ไม่มี
เสียงกระซิบแบบ
ยังไง
เฮ้ย
จริงๆกิจ
อะไร
เฮ้ยได้ยินเสียงอีกแล้ว แต่อย่าเพิ่งสนอย่าเพิ่งสนเสียงเลยตะกี้กูขุดของกูดีๆมึงจะมาขุดที่เดียวกูทำไมกิจ
เสียงอะไร
กูกลัวก็เลยไปเป็นเพื่อนด้วย
อืมไอ้นี่นะ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้นั่นเพื่อนเราใช่ไหม เป็นไงบ้าง ไตเจออะไรไหมอยู่คนเดียว
เออโทษทีเมื่อเมื่อกี้เจอควันดำลอยได้ตรงบ้านแล้วก็เลยเดินออกมาหาเบาะแสอะ
ฮะ
แต่ก็ไม่มีใครเลย
ควันดำลอยได้ยังไงอะและเชื่อไหมครับว่าตอนเนี้ยเราเล่นมาหนึ่งชั่วโมงแล้วยังไม่เจออะไรที่มันจังๆเลยสักครั้งอะ
เป็นวอต เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยข้างหลังไต ข้างหลังอะไรอะ
เฮ้ยถ่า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 ย
เฮ้ยอะไรอะ
ถ่ายได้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 ถ่ายได้ถ่ายได้ถ่ายได้ของใกล้
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ย อะไรอะ
ๆอ้าวเชี่ยไปถ่ายรูป
ขุดได้ปะ ขุดไม่ได้ ไปเรียกเพื่อนมาไป ไปเรียกเพื่อนไปเรียกเพื่อนไปไปเรียกเพื่อนมาไต
ดูดิ
ตอนแรกไม่มีตอนแรก
เหมือนเป็นแบบ
เฮ้ย
ไม่มีจริง
มันแบบเป็นหน้ายิ้มอ่ะ
ๆน่ากลัวมาก <laughs> โมเดลแม่งโคตรน่ากลัว
โอ้โห
ดูดิกิต
อะไรเนี่ยแห่หัวเหรอ
อะไรก็ไม่รู้
กูอยากถ่ายอ่ะ
มึงถ่ายกันแล้วใช่ปะมึงถ่ายกันแล้วปะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรารีบเข้านอนก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าไปกันเดินทางไป
โอเค
มึง
ปะฮะ
อ่า อ่ะ
มีคนเห็นเหมือนกูไหมเมื่อกี้เหมือนมี
มีอะไร
ฮะ
เหมือนมีคนตัวขาวๆยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วก็พอฟ้าผ่าก็หายไปอ่ะ
นี่อะไร จริงๆครับผม
ตรงนู้นเหรอ
น่ะไอตรงที่ฟ้าผ่าเลยอ่ะเออ
ฮะ ไม่มีหรอกมั้งมันน่าจะตาฝาดอะกลับกลับไปที่บ้านก่อนไป
ปะ
โอเคโอเค
เอาตามเดิมอะเหมือนนัดบอกว่าเราต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ เราต้องสำรวจมากขึ้นเดี๋ยวเราไปสำรวจตอนเช้ากัน ดีกว่า mod เมื่อวานเยอะเลย
มันดูค่อยๆมาเนาะ
เออ
อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
อุ้ยเชี่ยโมเดลแม่งโคตรน่ากลัวเอาแล้วทำไงกับมันอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยหายไปแล้ว
เอาหายไปแล้ว
กูถ่ายไปแล้ว
ได้รูปปะได้รูปปะ
เฮ้ย เฮ้ยตัว
ไม่
โคตรน่า
นี้เลย
เงย
กลัว
เว้นไอ้ดำๆแบบนี้เลยที่กูบอกอ่ะที่กูเจอตรงเนี่ยทางทางลงบ้านเนี่ย
คือโอเค มันน่ากลัว แต่แบบมันมันก็หนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วที่ผมอัดกันมา คือคงจะแปลว่าคลิปเราเพิ่งเริ่มแหละ โอเค ตามนั้นทุกคน
อืม อะไรโอเว่นจะเอาม้าเหรอ
เออ อยากได้อะ
คิมิโนไอตะกึกจะคือ
คิมิโนไอตาตาตืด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 
มีม นึกถึงมีม
up speed
อะไรอุ้ยอะไร
นักเคม้าว่ะ
คิมิโนไอเฮ้ย เฮ้ย อะไร
ไม่เหี้ยมันวิ่งไอ้เหี้ย
โอ้ What the fuck
ว้าว
โอ้เมื่อกี้ใครโดนอ่ะ
ไม่รู้ตกใจหมดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียง
เสียงอะไรอ่ะ บอกแล้วทุกคนเราเพิ่งเริ่มคลิป
เฮ้ยอะไรดำๆอ่ะ
ฮะอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ข้างบนมึงเห็นป่ะตรงตรงทางน้ำเราอ่ะเห็นควันอะไรป่ะ
เฮ้ย อะไรอ่ะ เห็นเห็นเหมือนกันเห็นเหมือนกัน
เออ เออมันควัน
ไปดูไหมไปดูไหม เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยโดนจำ
อ่ะนักตาย
เอ้า
เราเห็นเหมือนกันใช่ไหมตะกี้
เฮ้ย เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้นอ่ะตะกี้กูกำลังขึ้นไปเลย
What What the hell man กิจกูรู้มึงชอบสิ่งนี้เว้ย
ชอบอะไรเหรอ
มึงเดินถือไปให้โอเว่นดู
เอ้ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะง่ายออก
เออถือไปให้เว่นดูนะให้เว่นดู
อ่ะ ไอ้นะ บอกกูทีทำไมวะ
อะไรเนี่ย
ทำไมต้องไปโทรอีกแล้วอ่ะ
ค้ามาทำไม
ใครโดนอ่ะใครโดนวะ
กูโดนนี่แหละ
กูโดนกูโดน
กิจโดนเหรอ
กูโดนดึงหน้าตะเกีย
เอ้า
ถ่ายทันไหมถ่ายทันไหม
โอ้
เป็นไงโอเว่น
ไม่ได้ถ่าย
เมาหลุดมือตะกี้
เออตะกี้กูตกเก้าอี้เลย โอเค ผมว่าน่าจะหมดละ สองชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ คือเอาจริงๆ ถ้าเล่นคนเดียว ผมว่าหลอนอยู่ แต่ว่ามันอาจจะมาน้อยไปหน่อย หรืออาจจะผิดที่เราเอง อันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่โดยรวมผมว่าโอเคนะ มันไม่น่ารำคาญ แล้วก็สร้างบรรยากาศได้ดีมาก ขนาดเพื่อนผมที่ไม่กลัวผีเลย ยังมีตกใจบ้างอะ อ่ะ เอาไปเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ถือว่าอร่อยเลิศ และพิเศษใส่ไข่ ผมว่าเรามาต่อกับ mod ที่สองดีกว่า กับ mod ที่มีชื่อว่า Befall for for for
โอเคโน่เจอผีแล้ว
เจอถ้ำเจอถ้ำเจอถ้ำเลิศเลิศ
มาเดี๋ยว
เออว่ะเล่นกับเพื่อนมันไม่ค่อยน่ากลัวจริงๆด้วย ผมได้ยินทฤษฎีนี้มาทุกคนแบบ การที่เราเล่น mod ผีกับเพื่อนคือการที่ทำให้ mod ผีมันไม่น่ากลัว นั่นจะเป็นคลิปแรกในช่องนะครับที่อาจจะเป็นคลิปผีที่ผมไม่กลัวที่สุด ก็ถ้าใครมาดูผมว่าผมกรี๊ดนี่คือคลิปนี้อาจจะไม่ได้เห็นนะครับผมพูดเลย หนูมาลีมีลูกแมวเมียวแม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 วเมียว โอเคประมาณนี้แล้วกันเฮ้ย เสียงเพื่อนเสียงเพื่อนเสียงไอ้ไตเสียงไอ้ไต
ทางพระชาตากบอยู่
เยล
ไม่รู้จัก
เรือ
ลี่ที่
ไฟฉาย
อยู่เคียงข้างคนไทยมา
ตากบอ่ะ
ไม่ไม่รู้จักไฟฉายตากบเหรอวะ
ชะนานแต่ช้านาน
ไม่รู้จักไฟฉายตะกบคืออะไรอ่ะ
เยลลี่ยึดเมืองสุรินทร์
ฮีฮีฮี
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
ทำไมกูขึ้น achievement พร้อมกันสี่คน
ฮะ achievement เหรอ
You not alone ว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยหรือว่ามันขึ้นวันใหม่แล้วมันเป็นอย่างนี้เหรอ
มึง
อะไรหรอ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย
เอ๊ะ
อย่าทิ้งกู อย่าอย่าทิ้งอย่าเข้ามากูมีดาบอย่า
โอเคปะ
โอเครีบจบดีกว่ากูก็เริ่มนอนไม่หลับแล้ว
เออรีบไปเถอะ รีบเล่นเถอะ
ไม่เราเรา
คอจะแตก
เฮ้ยว้า
เฮ้ยเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยตายตายตาย
นี
ถ่าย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 
ตาย่ ไปเลย
เลย เจอกันไปเจอกัน
ไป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 
เจอกันเจอกันเจอกัน
อ้าว ไม่ใช่กูอ่ะ
ขอโทษนะขอโทษนะ คือคนทำมอสเขาไม่ได้ใส่หูฟังวะโหยหูกูจะแตก ใช่และผมขอบ่นและ spoil อีกอย่างหนึ่งนะคือมึงจะมาบ่อยอะไรขนาดนั้นน่ะ โอ้ทำไมมันต้องทำให้มันมีเหลือง
อ้าว อุ้ย
เอ่อคุณพี่ครับ คุณพี่จะไปเมื่อไหร่
ว่ามันบ้าน
รู้สึกอะไรอ่ะ
โอ้ยมีอีกมีอีกมีอันนึงมีอันนึงนี่กูถ่ายสองตัวเลยใครจะพุ่งใส่วะ
ชนชนชน ชนเลย แล้วออกออกไปทั้งออกไปทั้งเรือเลยวะ
เรือมันออกไปด้วย
อุ้ยคนใหม่คนใหม่คนใหม่
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยคนใหม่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 
อืมคนใหม่คนใหม่ไทยไทยไทย
อืม
ทำไมเรือมันออกไปด้วยวะ
อ่ะเนี่ยกลับมาแล้ว
พวกมึงไม่น่าพวกมึงไม่กลัวกันเหรอข้างหลังอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบัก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 โอ้ยกูจม
เฮ้ยคนใหม่ว่ะคนใหม่ว่ะเข้าไปเลยเอ
พวกมึงไม่กลัวกันจริงๆเหรอ พวกมึงไม่กลัวพวกมึงไม่กลัวกันจริงๆเหรอนั่นแหละครับคือมันมาเยอะเกินไปหน่อยจนไม่กลัวมันรำคาญอะ
อ
What the fuck ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง
เอ้ยมีคนสวดมีคนสวด
โอ้ยเฮ้ยสวดอะไรสวดอะไรสวดอะไรออกไปจากตรงนี้ข้าง
เฮ้ยเข้ามาอีกเข้ามาอีก
มามา
หลังไกลข้างหลังแต่ระวัง
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
ข้างหลังนั้น
เสียงอะไรปะ
เฮ้ยสวัสดีครับผม
อีกแล้วอีกแล้ว
โอ้ยเหงื่อแตก
ไปหาหมอเถอะครับถ้าจะหักขนาดนี้
โอ้โหแผ่นดิน
เฮ้ยคอกูหักไปหกรอบแล้วเนี่ยวันเนี้ย
เออรู้สึกปวดๆเนาะ
รู้สึกคอหักไปประมาณสิบสี่รอบ
นวดหน่อยไหม
ว้าวนี่คือภาคต่ออุ้ย Monument รอบที่สองว่ะ
เฮ้ยกูไม่เข้าใจว่ะ กูว่ากูขับมาประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่กิโลเมตรแล้วนะยังไม่เจออะไรเลยตอนเนี้ย
อะไรวะ Monument รอบที่สองไงนี่ไงนั่นไงข้างหน้า
เปิดแผนที่ได้ไหม
เออเจอแต่ monument
นี่กูเล่นมอสผีหรือกูเล่นมอสทะเลวะไหนขับให้กูดิแล้วไปเลยตรงไป
อ่ะปะ ต่อ
เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยเจอแล้ว
เอ้า เอ้า
<laughs>
What เอ้า อ๋อเหรอเป็นที่กูเหรอ
อืม
ทำไมเป็นซาวเหมือนกันล่ะ เฮ้ยเชี่ย
เชื่อผมปะว่าเนี่ยคือทั้งหมดของมอดนี้แล้วอะ ก็เอาเป็นว่าจบแค่นี้แล้วกันคือรู้สึกว่ามอดสองตัวนี้มันยังไม่ได้ขนาดนั้นอะถ้าใครมีมอดที่คิดว่าเจ๋งมากๆจนทำให้พวกเรากลัวได้ก็ลองส่งมาดูได้นะครับอ๋อแล้วก็มอดนี้เอาไป สองคะแนนแล้วกันสงสารฟันที่ขาวๆแล้วกันอ่ะจบ